จัดให้ Fortuner 3 รุ่นในราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้ เริ่มต้นเบาๆวันนี้จัดให้ ผมมีตัวแรกโฉมแรกเลย อันนี้แต่งเป็นไฟหยักให้ ตัวแรกโฉมแรกแต่งเป็นไฟหยัก เบิกล้อ TRD มาให้ยางใหม่4เส้นมาชมกัน คันแรกนะครับ คันแรกแจ่มๆ ตัวนี้เป็น 3.0V Auto 4นะครับ Auto 4x4 โฉมแรกปี 2006 หรือว่าพศ 2549 นะสวยๆแจ่มๆ ให้ดูกันนะครับ ให้ดูกัน ไม่เป็นไร เพื่อเป็นการเสียเวลาให้คลิปนี้น่าสนใจ เอาราคาไปก่อน ดีเซล ขับ 4 ตัวท็อป 299,000 299 เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ 299 เก็บงานให้เรียบร้อย หาเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 สตาร์ทโชว์เครื่องนิ่มๆนะครับ เครื่องนิ่มๆ เป็นเครื่อง 1KD นะครับ 2,982 cc 163 แรงม้า ก็บล็อกดีพิมพ์นิยมนะครับ แต่ที่โชว์ไม่ได้โชว์บล็อกนะ โชว์หมายถึงว่าโชว์ความเดิมนะครับ โชว์ความเดิม คานหน้า สติ๊กเกอร์โรงงาน กระโปรงนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์อ๋อบล็อกนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ บล็อกนี้เป็นบล็อกที่ทางโตโยต้านี่ภูมิใจ แล้วก็ยึดเขาเรียกว่าอะไร ยึดพื้นที่ในการค้าขายกับคนไทยเนี่ยมาอย่างยาวนาน เพราะว่าบล็อกเครื่อง KD คือบล็อกที่น่าจะทนที่สุดที่โตโยต้าทำออกมาในรถที่ใช้งานแบบหนักๆบ้านเรานะฮะหนักๆบ้านเราโดยเฉพาะพวกอบรถพวกนี้เครื่องบล็อกนี้แจ๋วมาก 299,000 บาท อันนี้คือให้ดู body โครงสร้างความเดิมนะครับ body โครงสร้างความเดิมอันนี้ก็ดูดีอีกแบบหนึ่งนะ ใส่กระจังหน้าไฟหยักใส่ไฟหยักเข้ามาก็ดูดีดูมีมิติ เพราะว่าโดยปกติ Fortuner ตัวแรกเนี่ยมันจะไม่มีสีขาว มันก็จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษออกมา เดิมทีออกมาถ้าเป็นแรกสุดเลยก็คือปี 2005 นะครับ ปี 2005 ก็จะไม่มีสีขาวแต่ก็จะเป็นสีเทา สีบรอนซ์สีดำนะครับเพราะไม่ขยับมาปี 06 07 08เนี่ยก็ผลิตออกมาเป็นสีพิเศษก็คือสีขาวนะครับในรุ่นไม่ได้รุ่น TRD รุ่น Exclusive อะไรพวกนี้นะครับนี่อันนี้ Max TRD นะครับล้อ Max TRD ก็แต่งผสมผสานแบบลงตัวให้ดูดีขึ้นนะให้ดูดีขึ้น เป็น Max 18 นะครับเป็น Max 18 เพราะเดิมทีจะเป็นล้อ 17 นะครับล้อ 17อันนี้ไหมนี่ไอ้เดิมทีเนี่ยเป็นสเปคเนี่ยจะเป็นขอบ 17 อันนี้เป็น 18 TRD ยางเบิกใหม่ 4 เส้น สีเก็บงานเรียบร้อยภายในก็หุ้มเบาะหนัง เก็บงานใหม่ให้เรียบร้อยแจ่มๆกิ๊บๆกันเลย 299,000 ได้ออโต้โฟ เครื่องยนต์ดีเซลเดี๋ยวหลายคนจะตกใจบอก Fortuner ขาย 200,000 กว่า 300,000 กว่าเป็นเบนซิน ไม่ใช่นะครับ อันนี้ดีเซลออโต้โฟตัวท็อปสวยๆภายในเก็บงานเรียบร้อยนะพวงมาลัยหุ้มมาให้ใหม่ ตัดลายไม้สวยๆ กิ๊บๆ on-road ได้ออฟโรดได้แจ่มๆ ใครที่หา Fortuner ราคาเบาๆไว้ใช้งานนะผมว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ เก็บงานให้เรียบร้อย สภาพดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์หนาว ยางก็เปลี่ยนใหม่ ใช้งานยาวๆ299 นะคันนี้โฉมแรกนะโฉมแรกเราก็จะไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเรามีหลายคัน <laughs> เรามี 3 คันด้วยกัน เรามี 3 คันด้วยกัน คันแรกเบาสุดแล้ว 299 หรือ นะครับ ใครที่อยากจะได้ แบบเบาๆ เบาที่หมายความว่า เครื่องเล็กลงมา หายากแล้วตอนนี้ ผมกำลังพูดถึง Fortuner Champ เครื่อง 2.5 เพราะว่าเดิมที Fortuner โฉมแรกก็จะไม่มีเครื่อง 2.5 จะมีแค่ 3.0 กับ 2.7 เครื่อง 2.5 ก็จะมีในแค่หน้าแชมป์ นะ Fortuner Champ 2.5G เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ 5 สปีด เนี่ยบล็อกเครื่องตัวนี้เป็นเนี้ย2,494 ซีซีนะครับ เป็นเครื่อง 2KD นะครับ ฝาครอบเครื่องจะเป็น VN Turbo 144 แรงม้า นี่คือพูดง่ายๆว่าง่ายๆคือบล็อกสุดท้ายนะครับบล็อกสุดท้ายบล็อก KD บล็อกสุดท้ายก่อนที่จะเป็น GD ในปัจจุบัน นะอันนี้เป็นเครื่อง 2.5 2,494 ซีซี 144 แรงม้าเนี่ยอันนี้คือ Fortuner Champ เนี่ยสวยเดิมกิ๊บกิ๊บเช่นเดียวกันนะสวยเดิมกิ๊บเช่นเดียวกัน ใครที่ หา Fortuner อยู่พอดี ตอนนี้ผมน่าจะมีครบทุกรุ่นนะ เพียงแต่ว่าในเฟรมที่สามารถไลฟ์สดหรือว่ารีวิวได้ จอดได้ 3 คันกำลังเหมาะกำลังดี โชว์ไปทีละชุดทีละชุดนะครับ โชว์ไปทีละชุดทีละชุดอันนี้เป็นสเปคเดิมที่ผมบอกไปคือ จะเป็นล้อแชมป์ขอบ 17 นะครับ ยางดีดอกเต็ม สีดำ 2.5 ดีเซลเทอร์โบ 459,000 บาท 459ภายในเป็นเบาะหนังตัวนี้ไม่ได้เก็บไม่ต้องหุ้มใหม่เพราะว่า อายุเขายังไม่เยอะเหมือนคันแรกคันนี้ปี 5657ปี 5657 เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับเนี่ยใช้งานน้อย นะ เลขไมล์ อันนี้เป็น 2.5 ก็คือขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับขับเคลื่อนล้อหลังขับ 2 ล้อเป็นเดิมๆนะ part เดิมๆ 459,000 ข้อดีของรุ่นนี้คือ รถ ไม่ค่อยมีในตลาด โดยส่วนใหญ่ที่ผมบอกไปคือจะเป็นเครื่อง1KD เครื่อง 3,000 นั้นเยอะ นะครับหรือเป็นเครื่อง 2,700 แต่ถ้า 2,500 นะครับ2,500 แบบขับ 2 แบบ soft ๆขับเบาๆ ประหยัดทั้งราคาประหยัดทั้งน้ำมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เพราะไม่ต้องห่วง Fortuner ผมมีขายทุกบล็อกอยู่แล้ว ขายทุกเครื่องยนต์อยู่แล้วเพียงแต่เล่าให้ฟังว่าตัวไหน ยากตัวไหนง่ายนั่นเองอย่าง 2.5 เองก็ถือว่าเฉพาะกลุ่มสำหรับคนที่อยากได้ Fortuner แต่ไม่เน้นออปชั่นเยอะเน้นประหยัด 459นะครับชุดนี้สดได้ผ่อนได้นะครับ 459,000 บาท นี่คือ Fortuner Champ นะนี่คือ Fortuner Champ และขยับต่อมาที่ว่าถือว่าเป็นตัว พิมพ์นิยมอีกตัวหนึ่งที่สมัยที่ออกมา ใหม่ๆตอนนั้นนะ1.4 ล้านกว่า1,429,000ในบล็อกเครื่อง 2.4V นะครับ 2 GD นะ 2 GD ก็คือตัวนี้แหละ แต่ไม่เชิงว่าเป็นตัวแรกนะครับไม่เชิงว่าเป็นตัวแรกซะทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น Full LED แล้วนะครับเป็น Full LED ก็คือมีการ change ครั้งแรกก็คือเพิ่มออปชันให้ นะเพิ่มออปชันให้ผมกำลังพูดถึงปี 2017 หรือว่าปี 60 นั่นเองนะหรือว่าปี 60 นั่นเอง คันนี้ ใครได้ไปนี่คุ้มมากเพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดนี่เป็นรถ นักธุรกิจชาวต่างชาติท่านซื้อไว้ที่ไทย นะครับแล้วก็จอดไว้ที่บ้าน บินไปบินมาใช้น้อยมากสภาพสดใหม่มากนะครับไม่ 30,000 กว่าโลไม่แปลกนะคือรถที่เป็นรถชาวต่างชาติที่เป็นนักธุรกิจนะครับที่มาทำงานในไทยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะซื้อขาดนะทุกวันนี้ไม่ได้เช่าซื้อขาดเลยเนี่ยสภาพ กิ๊บมาก นะสภาพกิ๊บมากเดิมๆกิ๊บกิ๊บน็อตไม่ขยับ ราคาผมบอกเลยว่าช้าไม่ทันแน่ๆนะครับเนี่ย ช้าไม่ทันแน่ๆนี่ พูดง่ายๆคือ มันจะปรับที่ปลายปี 17 นะครับก็คือปลายปี 60 เพราะต้นปี 60 เนี่ยยังเป็น ดิสดัมอยู่อันนี้เป็นดิส4ล้อก็คือปลายปี October ก็มาจดทะเบียนใน เดือนธันวาคมปี 60 นะจดทะเบียนในธันวาคมปี 60 2.4V 799,000 บาท 799 สภาพกิ๊บกิ๊บไม่ 30,000 กว่าโล 799 เบาะไฟฟ้าคู่ดิส4ล้อชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆ นี่ ข้อดีอย่างหนึ่งคือโดยปกติ ยางที่เป็นขอบ 18 มาจากโรงงานเนี่ย เขาจะใส่ดันลอปมาให้ดันลอปไม่ใช่ว่าไม่ดีนะดีแต่เกรดยาง เจ้าของนี่ คนนี้มีตังค์พูดง่ายๆ <laughs> มิชลินไปเลยครับพี่น้องครับจัดไปเลยครับจัดของแพงไปเลยครับพามิซี่มาเลยครับพามิซี่ SUV มาเลยขอบ 18 นะ25 60 18 ใช้งานยาวๆนี่ขนาดวิ่งแค่แบบ 30,000 โลเขาเปลี่ยนออกเลยเขาใส่มิชลินมาให้ สีขาวมุก 2.4 ขับ 2 799,000 สดจริงคันนี้รถคันนี้สดจริงนะครับให้ดูภายในดูตัวเบาะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่กระจกออโต้4บานไม่ 37,000 กิโล นะ รับประกันไม่ต้องห่วงแท้อยู่แล้วนะเพราะว่าดูจากเจ้าของก็รู้แล้วว่าไม่ค่อยได้ขับ นะครับไม่ค่อยได้ขับ ก็บินไปกลับนะไทยกับต่างประเทศนี่ก็เป็นสเปค 2.4V ก็จะเป็น multi สองข้าง Paddle Shift นะครับ Paddle Shift แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดขับ 2 Eco Mode Power Mode มีให้จอกล้องถอย navi มีครบ เบาะหนังปรับไฟฟ้า มี cool box มีตู้เย็นให้เหมือนกัน ใครที่ต้องการสวยเดิมๆหาอยู่บอกอยากจะได้ GD สวยๆจัดให้แล้วจัดให้เรียบร้อย 799โอ้โหถ้าราคานี้ยังแพงอยู่ก็อันนี้ดิส4ล้อเบาะไฟฟ้าคู่นะ Power Outlet มีให้ไหม USB ที่ชาร์จไฟปลั๊กไฟบ้านนี่ ครบจบจบจำจำนะ เป็นดิส4ล้อแล้วก็คือเป็นสเปคมีการ change มาละ change ครั้งแรก change ครั้งแรกของเครื่องGD นะครับ change ครั้งแรก ท้ายไฟฟ้า ก็เป็น PPV พิมพ์นิยมตั้งแต่เปิดตัวมาตั้งแต่แรกๆแล้ว สมัยนั้นผมขายตอนเปิดตัวใหม่ขายเบียดรถใหม่เลยเพราะรถใหม่บางทีทำส่งมอบไม่ทันนะบางทีตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ผมมองว่าราคาลงมาครึ่งหนึ่งแล้ว นะจากราคาเกือบ1.5 ล้าน 1.4 ล้านกว่าตอนนี้เหลืออยู่800,000นะครับเกือบครึ่งๆแล้วก็ยังสวยน่าใช้ เดิมๆกิ๊บๆยังมีพรมเข้ารูปให้ด้วย ใช้งานรักษาง่ายสะดวกสบาย ว้าวๆแจ่มๆกันไป ผมว่าคันนี้น่าอยู่ไม่นานนะ นี่สเกิร์ตท่อหลอกมีมาให้ครบหมดเลย สวยงามลงตัว ปี 17 37,000 กิโลนี่ดูนี่นี่ นี่ไป เพราะว่าเวลาเขารีวิวเขาก็จะเน้นว่ากลัวคนเข้าใจผิดไงปี 17 มันก้ำกึ่งกันใช่ไหมอันนี้ 17 ปลายปี ออปชั่นครบฟังก์ชันครบจบจบแจมแจม บอกเลยว่าช้าไม่ทันอีกเหมือนเดิมนะทั้ง 3 คันแล้วแหละเพราะว่าราคาเบาๆทั้ง 3 คัน ราคาเบาๆทั้ง 3 คันคันนี้ 799นะวันนี้เริ่มต้น ทุกรุ่นในราคาที่คุณเป็นเจ้าของได้ 700,000 เอ้ย 299,000 299 459 แล้วก็ 799 สนใจอยากจะได้ Fortuner สักคัน รถครอบครัวอเนกประสงค์สักคัน ยกหูสายตรงหาสศักดาที่ 0840369999 นะ 0840369999 สายตรงสศักดา ชุดนี้ราคาดีช้าไม่ทันเหมือนเดิม สวัสดีครับ